ย่าถ้างั้นจะส่งไปแล้วนะ เคปรับเลย
ได้เลย นี่มันอะไรกันเนี่ยโคลนเลอะไปหมดเลยอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวฉันกลับมาเล่นด้วยนะ
ฮะอยู่ดีๆเขาก็รีบไปไหนกันน่ะ
นั่นนะสิ
สวัสดีเคป
ขอโทษจริงๆนะแต่ว่าให้ฉันเข้าไปก่อนจะได้ไหมฉันต้องรีบไปจริงๆอ่ะ
ได้สิเคปตามสบายเลย
ขอบใจนะแอมเบอร์
ยินดีต้อนรับค่ะ เราจะฉีดน้ำลงไปแล้วนะคะ
รู้สึกผ่อนคลายจังเลย ล้างรถจนเจ็บไปทั้งตัวแล้วสงสัยคงต้องเลิกเล่นบอลกับเพื่อนๆแล้วล่ะ นี่ทุกคนฉันว่าเราหยุดเล่นบอลกันก่อนเถอะ
เคปมาแล้วเหรอ
ช่วยส่งรูปให้เราที
ฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะ
เคป
โอ้โห ยังมีรอยอยู่อีกเหรอเนี่ย
ยินดีต้อนรับสู่บริการล้างรถรูมทาวน์ค่ะ
โอ้ ฉันชักเหนื่อยกับการล้างรถซ้ำๆแบบนี้แล้วเห็นที่ฉันควรจะต้องล้างรถให้สะอาดในรอบเดียวไปเลย
ท่านยืนไม่ถูกตำแหน่งกรุณายืนตามตำแหน่งด้วยค่ะ
ฉันต้องขัดรถอีกสักรอบอีกนิดเดียว อีกนิดนึงเท่านั้น อีกนิดเดียวนะ
กรุณาอย่าขยับกรุณาอย่าขยับกรุณาอย่าขยับ
เกิดอะไรขึ้นเนาะ
คุณอาจทำเครื่องเสียหายระบบรักษาความปลอดภัยเสียหายระบบกำลังจะปิดตัวลงกรุณาออกจากแท่นด้วย
แต่ฉันต้องล้างอีกรอบนี่นะ โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
ระบบกำลังปิดตัวระบบกำลังปิดตัว
ฉันติดอยู่ในนี้ ทำไงดี
ทางออกกำลังจะปิด
ไม่นะอย่าเพิ่งปิดนะใครก็ได้ช่วยที
ต่อไปเราอย่าเล่นกับเคปอีกเลยนะ อยู่ๆก็หายไปแบบนี้ได้ไง
นั่นนะสิว่าแต่ว่ามันเสียงอะไรกันนะ
ทำไงดี
โอ้
ใครก็ได้รีบมาช่วยฉันที
อดทนอีกนิดนึงนะเคฟอีกเดี๋ยวทีมกู้ภัยก็จะมาช่วยนายแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ย
โพลี่เคฟติดอยู่ระหว่างซอกแปรงขัดรถน่ะ
เคฟอดทนอีกนิดนึงนะพวกเราจะเข้าไปเดี๋ยวนี้ละ
รีบๆเข้ามานะ
โพลี่ทางออกถูกปิดจากด้านในแล้วล่ะ
ว่าไงนะ
ฉันเองก็เปิดหน้าต่างไม่ออกเหมือนกัน
ฝั่งนี้ก็เปิดไม่ออกเหมือนกัน
เราคงวางระบบคุ้มกันเอาไว้นะเฮลลี่ช่วยไปปลดระบบคุ้มกันก่อนได้ไหม
เข้าใจแล้ว ฉันจะเปิดประตูให้นะ โฮลี่มันเปิดไม่ได้เลย
โพลี่
ใจเย็นๆก่อนนะเคฟรอยฉันว่าเราต้องใช้แรงเปิดประตูเอาเองแล้วล่ะนะ
ฉันจะลองดู เฮ้ย ย่าเฮ้ยย่า เฮ้ย ได้แล้วเข้าไปกันเลย
ไปเถอะเอมเบอร์ เคฟไม่เป็นไรนะ
โพลี่
เอมเบอร์แก้ระบบอัตโนมัติก่อน
เข้าใจแล้ว เสร็จแล้ว
โล่งออกไปที
ดีใจด้วยที่เธอปลอดภัยนะเคฟ
เอาล่ะเรามาเริ่มต้นวันใหม่ที่สดใสกันเถอะ
สเตซี่
โอ้สปูกี้
อรุณสวัสดิ์ วันนี้เธอจะไปลากรถที่ไหนเหรอ
โอ้ทางที่ดีฉันว่าเธอไปอาบน้ำก่อนดีไหมอะ
แต่ฉันอาบไม่ได้หรอกนะ
ขอร้องล่ะสปูกี้ถ้าเธออยู่ในสภาพนี้ต่อไปนะเพื่อนของเธอต้องไม่ชอบแน่ๆเลย
ไม่เอาหรอกถ้าวันนี้ผมไม่ได้อาบน้ำอีกวันหนึ่งผมก็จะทำลายสถิติได้แล้วอ่ะ
โอ้ว่าไงนะไม่ได้นะสปูกี้มานี่เลยมา
ไม่เอาอ่ะ ขอร้องละขอเวลาผมอีกวันหนึ่งนะ
เฮ้ยไม่มีใครหยุดเขาได้เลยจริงๆ
ฉันจะอยู่ได้อีกกี่วันโดยไม่ต้องอาบน้ำ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง เออ นั่นอะไรอ่ะ ว้าวโคลนตรงนี้น่าเล่นดีจังเลยอ่ะ <laughs> วันนี้ฉันจะไปอยู่ในบ่อโคลนนี้ ยาฮูเย็นจังเลย เออมองไม่เห็นอะไรเลยฮะ โอ้ยอ่ะบึกบึกบึก
3 4โอ้ย ให้ตายสิที่เหลือหายไปไหนเนี่ย ว้าย ว่าเอาสัตว์ประหลาด โอ้ไม่นะออกมาออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะโอ้ย โอ้ให้ตายสิหมดกัน
ย่า เฮลลี่เหตุการณ์เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ฉันพอจะมองออกแล้วล่ะแต่มันน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ ฟังจากเสียงของมันแล้ว นี่มันสปูกี้นี่นะ
สปูกี้เหรอ
โพลี่เราควรจะเร่งมือหน่อยนะอีกไม่นานตึกจะต้องถล่มลงมาแน่เลย
สปูกี้เราจะขยับไม้ออกจากตรงนั้นก่อนนะเราจะช่วยนายออกมาให้ได้เพราะงั้นอย่าขยับและยืนให้นิ่งๆ เอาละเราต้องระวังให้มากต้องขยับไม้พวกนี้
เข้าใจแล้ว
<laughs>
เ
สปูกี้ ทำไมเธอถึงกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วล่ะ
แอมเบอร์
แย่แล้วล่ะ ตึกกำลังจะถล่มลงมาแล้วสิ
ฉันกลัวจริงๆนะต้องรีบออกมาจากตรงนี้แล้ว
ใจเย็นไว้ก่อนสปูกี้ พวกเราจะช่วยนายออกมาอย่างปลอดภัยเอง
ฉันกลัวจริงๆนะ
โพลี่ไปดูล้อขวาของสปูกี้ให้หน่อยได้ไหม
โอเค หาเจอแล้ว เอาละหยับออกมาได้เลย รีบไปเถอะรอย
โอเค
เมื่อกี้มันอันตรายจริง
ๆ จั๊กจี้จังเลยอะ
สปูกี้นี่เสียงดังจริงๆเลยนะ
นั่นน่ะสิ
อาชิว
ฮะ
สปูกี้รู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกดีมากๆเลยล่ะฉันมีความลับจะบอกด้วยนะฉันจะทำสถิติเรื่องใหม่อาบน้ำบ่อยที่สุดไงล่ะ
ว่าไงนะ
อรุณสวัสดิ์ เกิดอะไรขึ้นนะ
เฮ้ยสายแล้วสายแล้วทุกคนหลีกทางด้วยนะ
ระวังหน่อยสิสคูบี
ขอโทษนะขอโทษจริงๆขอทางหน่อยนะ
อะไรกันเนี่ย
เฮ้ยขอโทษจริงๆนะ เฮ้ย โอ้ยทำไมต้องมาแดงตอนนี้ด้วยนะโอ้ยรีบเปลี่ยนเร็วๆเข้าสิเปลี่ยนเร็ว แย่แล้วดีใจที่ได้เจอกันอีกนะปกติฉันตื่น 6:30 ตลอดฉันเป็นคนรักษาเวลานะถ้าฉันมาสายเด็กๆก็จะสายตามไปด้วยแต่วันนี้ฉันหลับเพลินไปหน่อยอะโอ้ไฟเขียวแล้วไว้พบกันใหม่นะ เฮ้ยทำไมวันนี้ถึงโชคร้ายนักนะ เฮ้ย ฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะ ไปทางตะวันออกก็แล้วกัน เฮ้ย รีบไปรีบไปรีบไปโรงเรียนห้ามไปสายเด็ดขาด ยาฮูเกือบจะถึงแล้วโอ้ แค่พ้นอุโมงค์นี้ไป โอ้นี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ย จริงสิ โอ้ยเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากเลยนี่นะถนนก็เลยเสียหายขนาดนี้นะ คราวนี้ผมได้สายจริงๆแล้วนั่นเนี่ยจะทำยังไงดีล่ะ เฮ้ย คงต้องไปทางอื่นแล้วล่ะ เฮ้ย ใครก็ได้ช่วยผมด้วย เกิดอุบัติเหตุที่ถนนชายฝั่ง สมาชิกทุกคนเตรียมพร้อมปฏิบัติงาน
รับทราบ
รับทราบ
เฮ้ย
ยึบฮึบ
เฮ้ย เฮ้ย
ยังพอลี่เร็วๆเข้าเถอะฉันต้านไม่ไหวแล้วนะ
เฮ้ยเข้าใจละโพลี่พร้อมแล้ว
แอมเบอร์พร้อมแล้ว
ฉันก็พร้อมแล้วเหมือนกัน
เอาละเฮลี่โยงเชือกไปที่สคูบีที
เข้าใจแล้ว
ไม่ต้องห่วงนะสคูบีทุกอย่างต้องเรียบร้อย
นั่นแน่ใจนะ
แน่ใจสิ
เริ่มดึงได้รอย
เฮ้ยจ้าเฮ้ย
นี่
ดีมากยกสกูบี้ได้แล้ว
รอยยกขึ้นอีกหน่อยนึงนะ
ถ้าได้งั้นรอเดี๋ยวนะเฮ้ย
ทำยังไงดี ใจเย็นๆก่อนนะสกูบีเราจะช่วยเธอเองนะ จะให้ใจเย็นได้ยังไงอะผมกลัวจนตัวสั่น
ไม่ต้องกลัวนะสกูบีอย่าหมุนล้อไปมาเด็ดขาดนะ
ช่วยผมด้วย
สกูบีอย่าขยับสิถ้าขืนขยับเราจะเป็นอันตรายกันหมดนะเชื่อใจเราสิ
เข้าใจแล้ว
รอยดึงอีกรอบหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้สิเฮ้ย เต็มที่เลยสุดๆไปเลย
เอาล่ะโพลี่สกูบี้เกือบจะลอยจากพื้นแล้ว
เอาละสกูบี้หมุนล้อช้าๆนะเฮ้ย
ช้าช้า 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 ช้าช้า
สกูบี้
สกูบี้
เฮ้ยอย่า ฮะ เอาเฮ้ยสกูบี้
ใจเย็นก่อน
เฮ้ย ฉันเองเฮ้ย
เมื่อกี้เกือบไปแล้วเชียวนะ
หวัดดีเอนนี่
หวัดดี นี่ค่ะ น้องชายหนูอัลฟี่
ว้าว น่ารักมากเลยนะหวัดดีอัลฟี่
สวัสดีสคูบี
ว่าแต่เอนนี่ เธอเอาตุ๊กตาใส่กระเป๋าไว้เถอะนะ เธอคงไม่อยากให้มันหายไปใช่ไหมล่ะ
มันไม่ใช่ตุ๊กตานะ มันเป็นน้องชายหนู
ขอโทษนะเอนนี่ ถ้าอย่างนั้นเธอช่วยเอาน้องชายของเธอใส่กระเป๋าเอาไว้ก่อนได้มาไว้ถึงโรงเรียนค่อยเอาออกมานะ
ก็ได้ เขาบอกว่าได้
<laughs>
ไปกันเถอะอัลฟี่
ถ้างั้นเราออกเดินทางกันเลยนะ วู้ฮู้ <laughs>
พวกเราจะต้องตามหาให้พบก่อนเอนี่จะเข้านอนเราเหลือเวลาไม่มากแล้วอ่ะ เยอะ เอาละงั้นเราแยกย้ายกันนะตามหาให้เร็วที่สุดเลย
เข้าใจแล้ว
ตุ๊กตาเหรอวันนี้ฉันยังไม่เห็นมันเลยนะ
โอ้ อยู่นั่นไง ก้อนหินเองเหรอ
โอ้ ฉันตามหาจนทั่วหมดแล้วแต่ก็ยังไม่เจอเลยล่ะ ไม่นะเราต้องตามหามันให้เจอเอนนี่คงนอนไม่หลับแน่ถ้าไม่มีตุ๊กตาตัวนั้นน่ะฉันคงจะต้องแย่แน่ๆถ้าเอนนี่นอนไม่หลับเพราะว่าฉันน่ะ
ฮะ คลินนี่
โอ้โพลี่ มีเรื่องอะไรกันงั้นเหรอ
คือฉันกำลังตามหาตุ๊กตาที่เอนนี่ทำหายไปนะ
ตุ๊กตาเหรอ
ว่าแต่เธอเห็นมันบ้างมะ
ตุ๊กตา ฮะฉันไม่เห็นเลยอ่ะ
อย่างนี้นี่เอง
ฉันอยากจะช่วยนายตามหานะแต่ตอนนี้ฉันกำลังยุ่งมากเลยล่ะ
ไม่ต้องห่วงนะคลินนี่รีบไปทำงานต่อเถอะนะเดี๋ยวงานจะไม่เสร็จเอา
นั่นสิคลินนี่พวกเราจะไปหาตุ๊กตาต่อเองนะ
หวังว่าพวกเธอคงจะตามหาตุ๊กตาเจอนะฉันขอตัวก่อนละ
เรามาช่วยกันคิดเถอะนะเรายังพลาดตรงไหนไปบ้างนะ
หรือว่าจะมีคนขโมยของไป
ถ้ามีคนเจอมันก็ต้องมีรายงานเข้าไปที่ศูนย์กู้ภัยแล้วสิ
ถ้างั้นจินก็คงจะโทรไปบอกเราตั้งแต่แรกแล้วล่ะ
มันก็จินของนายนะ
จิน
โพลี่ฉันมีข่าวดีจะบอกละ
ข่าวดีอะไรเหรอจิน
ไว้มาแล้วฉันจะบอกพาสคูบีมากับพวกเธอด้วยก็แล้วกัน
สคูบีเหรอ
ว้าวน้องชายของเอนนี่นี่นา
เธอหาเจอได้ยังไง
ฉันเก็บมันได้ที่ป้ายรถเมล์น่ะแต่ฉันวุ่นมากจนลืมไปซะสนิทเลยล่ะ
พวกเราตามหาจนทั่วแต่ก็หาตุ๊กตาไม่เจอเลย
ขอโทษนะถ้าฉันเอามาคืนตั้งแต่แรกพวกนายก็คงไม่ต้องเหนื่อยหากันอยู่แบบนี้หรอก
ไม่เป็นไรนะคลีนี่ถ้าไม่ได้เธอช่วยพวกเราคงตามหาไม่เจอแน่ๆ
จริงเหรอ
ก็ใช่อะสิขอบใจมากเลยนะคลีนี่และขอบใจเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะ พวกเธอทุกคนเหนื่อยเพราะฉันแท้ๆเลย
ด้วยความยินดี
เอาล่ะสคูบี้เกือบได้เวลานอนแล้วเอนี่จะรอแย่แล้วล่ะรีบเอาไปให้เขาเถอะนะ
เอนนี่ได้เวลานอนแล้วจ้ารีบขึ้นข้างบนเถอะนะลูก
รออีกเดี๋ยวนะคะ สคูบี้
เอนนี่ขึ้นไปดูข้างในเร็วเข้า
อัลฟี่อัลฟี่อัลฟี่ของพี่ สคูบี้ขอบคุณมากนะคะ เธอมีป้ายชื่อแล้วเหรอ
เป็นของขวัญให้เธอน่ะต่อไปนี้ถ้าเธอชอบอะไรแล้วก็ต้องเขียนป้ายชื่อติดไว้ที่ตัวมันด้วยนะ
เข้าใจแล้วค่ะหนูสัญญาว่าจะทำค่ะ
ทีนี้เธอก็คงจะนอนหลับฝันดีกับแอลฟี่แล้วใช่ไหม
หนูจะต้องนอนหลับฝันดีกับน้องชายแน่สคูบี้ขอบคุณมากที่รักษาสัญญาที่ให้ไว้นะคะ
ฉันเองก็ดีใจที่รักษาสัญญาที่ให้ไว้ได้สำเร็จนะ
ที่ฉันไปสายก็เป็นเพราะว่านายนะฉันเลยโดนคุณบิลเดอร์ดุเอาเลยอะ
นายยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอฉันไปรับผู้โดยสารไม่ทันเวลาเพราะว่านายไม่ยอมช่วยฉันเหมือนกัน
นายจงใจไม่ยอมให้ฉันเติมน้ำมันใช่ไหมล่ะฮะนายทำตัวเหมือนเด็กเลยนะ
นายว่าฉันทำตัวเหมือนเด็กเหรอ
เฮ้ยก็อยู่กันแค่สองคนยังจะต้องถามอีกเหรอ
นายเด็กกว่าฉันเป็นร้อยเท่าเลย
ถ้างั้นนายก็คงทำตัว
นั่นเคฟกับโพสตี้หรือเปล่านะเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะ ทุกคน เฮ้ย พวกนายทะเลาะกันเรื่องอะไรอะ
นายมาก็ดีแล้วล่ะเฮนรี่บอกเขาทีนะว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่เป็นเพื่อนกับเขาอีกต่อไปแล้วล่ะเฮ้ย
ต่อไปนี้ฉันก็ไม่เป็นเพื่อนกับโพสตี้เหมือนกันแหละ
นี่พวกนาย
จริงๆเหรอต้นมิตรภาพออกดอกแล้วเหรอ
ใช่ ตอนฉันเล่าให้เคฟฟังเรื่องดอกมิตรภาพเขาบอกว่าเขาจะรีบไปดู เขามีความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
จริงเหรอเนี่ยอยากรู้จังเลยนะว่าความทรงจำของเขามันคืออะไร
ต้นมิตรภาพเหรอ
เรามาเรียกต้นนี้ว่าต้นแห่งมิตรภาพกันเถอะ เพราะว่ามันคือตัวแทนมิตรภาพของเราที่จะไม่มีวันแปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเลย
ดีจังเลย
เนื้อ
เธอเห็นหรือยังอะ
เออ
ต้นแห่งมิตรภาพออกดอกแล้วนะ
ฉันน่ะไปเล่าเรื่องนี้ให้โพสตี้ฟังแล้วนะ เขาบอกว่าต้นมิตรภาพน่ะมีความทรงจำที่ดีสำหรับเขามากๆ เขาเลยรีบไปดูใหญ่เลยล่ะ
โพสตี้จำมาได้ด้วยเหรอเนี่ย
เธอคิดว่าแผนเราจะได้ผลหรือเปล่า
ไม่ต้องห่วงหรอก ยังไงมันต้องได้ผลแน่
เนอะ โพสตี้นี่นะ
เคป นายมาทำอะไรที่นี่งั้นเหรอ
ก็แค่แวะผ่านมาเฉยๆอะนายถอยออกไปก่อนหน่อยได้ไหมอะ
แต่ว่าฉันมาถึงที่นี่ก่อนนี่นะ นายนั่นแหละที่ต้องเป็นฝ่ายถอยไป
ฉันต่างหากที่เป็นฝ่ายมาถึงก่อนน่ะ นายถอยไปเลยนะ
ว่าไงนะ ฉันไม่มีทางถอยให้นายเป็นอันขาดอะฉันมาก่อนนี่นะ
ฉันก็เหมือนกันนะ เนื้อ
ถอยไปถอยไป
เนื้อ
โอ้
เนื้อ
เฮ้ยทำไมถึงไม่ออกนะ ฮะ
เยอะ เพื่อนๆไม่เป็นไรใช่ไหม
ช่วยด้วย
ฉันพยายามเต็มที่แล้วแต่มันก็ไม่ยอมขยับเลยสักนิดนะฉันว่าเราน่าจะตัดต้นไม้ออกไปต้นหนึ่งนะ
ฮะจะตัดต้นไม้ออกไปต้นหนึ่งเหรอ
ไม่ได้นะไม่ได้เด็ดขาดเลยทำแบบนั้นมันไร้เหตุผลสิ้นดีเลย
ไม่ต้องห่วงนะพวกเราจะช่วยพวกนายออกมาแล้วก็จะช่วยต้นไม้ต้นนี้ด้วยรอย ค่อยๆดึงต้นไม้ช้าๆและเพิ่มช่องว่างให้มากที่สุดนะแอมเบอร์พาเคปแล้วก็โพสตี้ออกมาจากต้นไม้ทีนะ
เข้าใจแล้ว
ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหม
ฉันพร้อมแล้วโพลี่
ฉันก็พร้อมเหมือนกัน
ดีมากงั้นเริ่มเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ทุกคน ดอกไม้กำลังจะร่วงอยู่แล้วนะ
เกือบจะได้แล้วล่ะนะ อีกเดี๋ยวก็จะสำเร็จแล้วล่ะ
เฮ้ย อีกนิดเดียว จิน
แม็กซ์สวัสดี เธอมาลงทะเบียนแข่งขันเหรอ
อันที่จริงฉันยังไม่รู้เลยว่าจะลงแข่งอะไรดีอ่ะ
ถ้างั้นมาดูชาร์ตตรงนี้ก่อนสิ
วิ่งระยะใกล้ วิ่งระยะไกล กระโดดสูง กระโดดข้ามรั้วก็มีด้วยเฮ้ยทำไมมีแต่ยากๆทั้งนั้นเลยล่ะ
เป็นไง ตัดสินใจได้หรือยัง
ยังเลยไว้ตัดสินใจได้ฉันมาใหม่นะ ไปเลย
แม็กซ์ เธอต้องกลับมาก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะ เข้าใจไหม
โอ้ย ฉันจะแข่งอะไรดีนะ หรือว่าจะแข่งวิ่งระยะใกล้ดี แบบนั้นก็ดีนะ <laughs> ฉันจะวิ่งระยะใกล้
แม็ก สวัสดีค่ะ
โอ้ฉันคงวิ่งไม่เก่งแน่ๆเลย ถ้าอย่างนั้น กระโดดไกลดีไหม ไม่ขึ้นเลย กระโดดไกลก็คงไม่เข้าท่าแล้วล่ะ ถ้าฉันไปแข่งขันแบบนี้ขึ้นมาจริงๆแล้วก็ ไม่อยากจะคิด
แม็กซ์นายตัวหนักมากเลยนะ
ใช่นายกระโดดช้าเกินไปอ่ะ
เฮ้ยทุกคนคงจะหัวเราะฉันน่าดูเลยล่ะ
เฮ้ยยับ แม็กซ์ นายสมัครลงแข่งหรือยังอ่ะ
ยังเลย
เป็นอะไรไปอ่ะ นั่นไม่ใช่เขตก่อสร้างสักหน่อยอ่ะ แม็กซ์จะไปไหนของเขานะ
ค่ะทีมกู้ภัยจินพูดค่ะอ๋อคุณบิลเดอร์เหรอคะ <laughs> แม็กซ์เหรอคะ แม็กซ์กลับไปพักใหญ่แล้วนะคะ อะไรนะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะฉันจะรีบตามหาเขาเดี๋ยวนี้
พวกเราแยกย้ายกันไปตามหาแม็กซ์ก็แล้วกันนะ
เข้าใจแล้ว แม็กซ์
เคปเห็นแม็กซ์บ้างหรือเปล่า
แม็กซ์เหรอ ผมเจอเขาตอนไปลงทะเบียนแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่เห็นอีกเลย
งั้นเหรอขอบใจมากนะ
แม็กซ์เหรอฉันเจอเขานะแต่ว่าดูท่าทางเศร้าน่าดูเลยอ่ะกำลังเดินทางไปถนนที่7ด้วยอ่ะแต่เขายังไม่กลับไปที่ไซต์งานอีกเหรอฮะ
ไปที่ถนนที่7งั้นเหรอ
เฮ้ย
มาร์ค
ฮะ โพลี่แม็กซ์เพื่อนๆมาทำอะไรกันตรงนี้หรอ
ว่าแต่นายมาทำอะไรตรงนี้มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
นั่นสิแม็กซ์นายไม่กลับไปลงทะเบียนด้วยอ่ะคือว่าอาทิตย์จริงฉันลงทะเบียนแข่งขันไม่ได้แล้วว่า นายลงทะเบียนแข่งขันไม่ได้แล้ว นายหมายความว่ายังไงเหรอฉันทั้งช้าแล้วก็ตัวหนักมากถ้าฉันลงแข่งเพื่อนๆก็ต้องล้อเลียนฉันแน่เลย
ไม่เลยนะแม็กซ์เพื่อนๆเขาไม่คิดแบบนั้นหรอกเพราะงั้นเธอรีบลงมาเถอะนะ
ไม่อะ ถ้าเพื่อนถามฉันว่าฉันลงแข่งอะไรฉันก็อายแย่นะสิฉันอยากลงแข่งขันมากเลยจริงๆนะ
ถ้างั้นนายช่วยงานอย่างอื่นให้พวกเราแทนได้เอาไหมล่ะ
เตรียมงานอย่างอื่นให้พวกนายเหรอ
ไม่ใช่แค่ผู้เข้าแข่งขันที่จะมีส่วนร่วมในกีฬานะแต่การเตรียมงานก็เป็นวิธีที่มีส่วนร่วมอีกวิธีหนึ่ง
นั่นสิถ้าไม่มีคนเตรียมการแข่งขันแล้วก็ผู้เล่นก็จะไม่ได้ลงแข่งขันกันหรอกนะ
นั่นสิแม็กซ์เพราะงั้นนายก็ช่วยเราเตรียมการแข่งขันแทนก็ได้นี่ดีหรือเปล่า
จริงเหรอฉันช่วยได้จริงเหรอ ก็ใช่นะสิ
<laughs>
อ๋ออันที่จริงมีงานหนึ่งที่แม็กซ์ต้องช่วยเราได้แน่นอนเลยล่ะ งานอะไรหรอ
เรียบร้อย
รบกวนด้วยนะแม็กซ์
เข้าใจแล้วจึ๊ดฮึบ ฮึบ ว้าว
ดูเหมือนของใหม่เลยจริง
ๆขอบใจนะพรุ่งนี้เราจะได้มีลูกที่ใช้แข่งแล้วล่ะ
ขอบใจมากนะแม็กซ์
ฉันดีใจจังที่มีส่วนช่วยทุกคนนะ
ถ้างั้นพรุ่งนี้ก็มาช่วยอีกสิ
ฉันจะทำให้เต็มที่เลยนะ